คำเตือนหากแมวไม่สบายหรือว่ามีความผิดปกติใดๆอย่ามัวแต่รอคำตอบจากรายการนี้ให้รีบนำแมวของท่านพาส่งโรงพยาบาลด่วนทันทีช่วงพี่เส้าตอบเม้นมาเลยดีกว่าคำถามแรกทำไมกังฟูเป็นผู้ชายแต่กังฟูใส่แต่ชุดผู้หญิงเพราะว่าเมื่อก่อนบ้านเราไม่มีแมวผู้หญิงเลยเวลาทำคลิปที่มีนางเอกเลยต้องใช้กังฟูนี่แหละง่ายดีแต่น่าสงสารที่พอมีน้องซันไช่เข้ามาแล้วกังฟูก็ยังได้แสดงเป็นผู้หญิงอีกนั่นแหละโถแฮชแท็ก save กังฟูต้องมาแล้วแหละพี่เส้าคะแมวหนูอายุสี่เดือนหนูเลี้ยงน้องแมวไว้สองตัวตัวหนึ่งตัวผู้อีกตัวหนึ่งตัวเมียหนูเห็นน้องสนิทกันมากหนูคิดว่าน้องน่าจะเป็นแฟนพี่เส้าคิดว่าน้องเป็นแฟนกันได้ตอนอายุสี่เดือนหรือเปล่าคะปอลอยาวหน่อยนะคะผู้ชายกับผู้หญิงก็เป็นเพื่อนกันได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนเสมอไปแต่เอาจริงๆถึงจะเป็นแฟนหรือว่าไม่เป็นแฟนเนี่ยก็ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีนะพี่ดีใจด้วยที่น้องมีแมวที่รักสามัคคีกันพี่เส้าบ้านผมมีแมวตัวเดียวแต่เลี้ยงระบบปิดแต่ไม่ได้ทำหมันดันท้องงงมากปอลอยาวหน่อยนะเอิมจริงๆแมวเป็นสัตว์ที่มีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศซึ่งต่างจากพวกพรานาเดียไฮด้าอะไรแบบเนี้ยดังนั้นต้องมีการผสมพันธุ์เกิดขึ้นโดยที่น้องไม่ทันรู้ตัวแน่นอนบางทีอาจจะมีช่องในบ้านให้แมวตัวอื่นลักลอบเข้ามาได้นะมันจะมีทางไหมคะถ้าหากแมวจะกลายเป็นคนได้มันคือเพื่อนที่หนูรักที่สุดเลยถ้ามันมากินข้าวกับหนูไปโรงเรียนกับหนูหนูจะมีความสุขมากๆเลยตอนนี้ในทางวิทยาศาสตร์ยังเป็นไปไม่ได้แต่การเป็นแมวพี่ว่าก็ดีในหลายๆอย่างนะไม่ต้องบ่นกับปอดกับแปะใส่กันไม่ต้องทะเลาะกันแถมยังตัวนุ่มนิ่มให้กอดได้อุ่นๆด้วยบางอย่างอาจจะทำด้วยกันไม่ได้แต่ก็ได้อยู่ข้างๆกันแบบนี้ก็ดีออกจะตายนะแฟนหนูรักแมวมากกว่าหนูทำยังไงดีคะโดนแย่งที่นอนด้วยอุ้ยแพ้ <laughs> หยอกหยอกนะอันที่จริงเนี่ยเวลาเราคบกับพวกทาสแมวมันต้องทำใจยอมรับอย่างหนึ่งว่าบางทีเขาอาจจะแสดงออกเหมือนว่ารักแมวมากกว่าจริงๆเขาก็รักทั้งคู่นั่นแหละเพียงแต่ว่าแมวต้องการดูแลมากกว่าคนก็รักทั้งคู่นั่นแหละเชื่อพี่เถอะพี่ครับทำไงให้ขนแมวฟูๆยาวๆครับแมวผมก็เป็นแมวเปอร์เซียน้องได้สี่เดือนแล้วแต่ขนไม่ค่อยฟูเลยครับปอลอรักช่องนี้มากครับแมวเด็กบางทีก็ยังดูไม่ค่อยออกขนยังไม่ค่อยฟูเท่าไหร่พี่แนะนำให้หมั่นแปรงขนเขาบ่อยๆอาบน้ำเดือนละครั้งสองครั้งกินอาหารเม็ดที่ช่วยบำรุงขนสักขวบหนึ่งลองมาดูใหม่ฟูขึ้นแน่นอนส้วมแมวอัตโนมัติเข้าได้มากที่สุดครั้งละกี่ตัวล่ะคะตอบหน่อยนะขอให้ร้านซับไวๆนะคะปอนรอรักช่องนี้มากครั้งละตัวสิครับอย่าแย่งกันเข้านะเดี๋ยวเหยียบขี้เพื่อนช่วยบอกข้อดีข้อเสียของการเลี้ยงระบบเปิดปิดหน่อยครับการเลี้ยงระบบปิดดีกว่าเลี้ยงระบบเปิดตรงที่แมวของเราเนี่ยไม่ต้องเสี่ยงต่ออันตรายต่างๆจากภายนอกมีอายุที่ยืนยาวกว่าแต่อาจจะต้องแลกกับความอิสระในธรรมชาติของตัวแมวเองแต่ก่อนหนูแพ้แมวหนักมากพอเดี๋ยวนี้อาการน้อยมากส่วนใหญ่แพ้ฝุ่นในบ้านมากกว่าโอ้โหแสดงว่าดูแลสุขภาพดีพอสมควรเลยนะครับถ้ารักษาความสะอาดหมั่นเช็ดถูบ้านและเฟอร์นิเจอร์บ่อยๆอาการก็จะดีกว่านี้อีกนะเป็นกำลังใจให้ ทำไมแมวกำลังกินอาหารตอนผมลูบมันอยู่กัดผมครับ เขาน่าจะหวงอาหารนะ ถ้ารู้ว่าเขาไม่ชอบให้กวนเวลากินอาหารเขาหน้ารอเขากินเสร็จค่อยลูบจะดีกว่า งงเลยครับ เดินอยู่ดีๆกับเพื่อนมีผู้หญิงมาบอกชอบผู้หญิงคนนั้นหน้าตาดีมากครับ งงเลย งงเหมือนกัน แต่ว่าดีใจด้วยนะ แมวผมชื่อแฮปปี้ครับ แต่มันหน้าบูดทั้งวันเลย ผมควรเปลี่ยนชื่อให้มันดีไหมครับ ปอลอรักพี่เส้ากังฟูหยงชุนซันช่ายเส้าจูครับ น้องลองเปลี่ยนชื่อเป็นกลัมปี้แทนดูนะ ชอบรายการเส้าจูรู้หรือไม่มากเลยครับรอติดตาม อี พี ถัดไปอยู่นะครับ ว่าแต่จะมีตอนถัดไปจะมาเมื่อไหร่ครับ เดี๋ยวพี่ลองถามเส้าจูให้นะครับ ขอบคุณครับ คือแมวผมมันกินน้ำแต่ในห้องน้ำอะครับ ผมควรซื้อน้ำพุแมวดีไหมครับ ควรซื้อมาใช้นะครับ เพราะในห้องน้ำถ้าเป็นน้ำตามพื้นอันตรายมากๆเลย อาจจะมีสารเคมีตกค้าง น้ำที่ดีที่สุดควรเป็นน้ำกรอง หรือว่าน้ำดื่มโดยเฉพาะ เอามาใส่น้ำพุไว้ให้น้องแมวจะดีกว่านะครับ จับพุงทีไรทำไมต้องมีค่าตอบแทนเป็นรอยฟันแมวด้วยครับ No pan no gland น่ะเคยได้ยินไหม พี่ครับ เมื่อแมวโมโหเรา มันด่าผมได้ไหมครับ อาจจะด่าในใจก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ น้องก็ไม่มีวันรู้หรอก อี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 พี่เศร้าคะเขาบอกว่าหนึ่งปีของแมวเท่ากับเจ็ดปีของคนค่ะ แปลกว่าพี่เศร้าอายุแปดสิบสี่ปีสิคะบ้าหนาไม่ถึง หล่อขนาดเนี้ยพี่จะไปแก่แบบนั้นได้ยังไงไม่จริง แอบชอบเพื่อนสนิททำไงดีคะปอลอเพื่อนสนิทเป็นแฟนเก่า เออ <coughs> พี่พี่ไม่ค่อยเข้าใจคำถามสักเท่าไหร่ ขออีกทีได้ไหมอ่ะ แต่ว่ายังไงก็สู้ๆนะ ตอนนี้แมวแมวอายุเท่าไหร่กันแล้วคะ ตอนเนี้ยพี่อายุสิบสองปีกว่าๆกังฟูก็สี่ปีกว่าๆหยงชุนหนึ่งปีกว่า ส่วนน้องซันไช่ก็ใกล้จะขวบแล้วอ่าก็หมดแล้วนะครับคำถามสำหรับวันนี้ ส่วนใครนะครับมีคำถามที่โดนๆเด็ดๆก็อย่าลืมพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยที่ใต้คลิปนี้ และอย่าลืมพิมพ์แฮชแท็กคำว่าพี่เส้าตอบเมนด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ